ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุ้ย Channel นะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Audition Dance and Date Mobile หรือว่าเกม AUDD นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะ ว่าทำไมเกมนี้ถึงเป็นเกมเต้นที่ดีที่สุดณปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยนี่มาดูตัวเกมกันก่อนดีกว่านะครับผมก็ต้องบอกว่าเกม Audition เนี่ยจริงๆเนี่ยเขาดังมาตั้งแต่เวอร์ชัน PC แล้วเนาะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขามานะครับผมมาในรูปแบบมือถือนะครับมีระบบหลายอย่างที่พัฒนามานะครับจากเวอร์ชัน PC นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่ละระบบเลยดีกว่านะ อย่างแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูระบบนี้ก่อนดีกว่านะระบบปัดขวาหารักนะครับเอ้ยยา ดูจากระบบนี้แล้วเห็นไหมปัดขวาหารักได้เลยนะครับเนี่ยมันคล้ายๆเหมือนเป็นระบบ add เพื่อนนี่แหละครับถ้าเห็นเราเห็นคนนี้เราชอบเราปัดขวาได้เลยนะครับปุ๊บ ปุ๊บ อุ้ย match เฮ้ยอย่างนี้ <laughs> อย่างนี้คือนี่คือเขาก็ปัดผมด้วยนะแบบนี้ต่างคนต่างปัดนะครับผมก็สามารถส่ง message ได้เลยนะชอบคนนี้ปัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยคนนี้คนนี้ ปัด ปัดหมดทุกคนไม่ได้นะไข่นุ้ยใจเย็นนะ นี่ก็ปัดขวานะครับปัดขวา เป็นไง ปัดขวาเอ้ยไม่ชอบคนไหนไม่ชอบคนไหนนะครับหรือว่าเป็นผู้ชายหรือปัดซ้าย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 ออกเห็นไหม โอ้ ค่อนข้างดีนะครับผมระบบนี้บอกเลยว่าดีมากๆนะฮะเป็นระบบใหม่ในเวอร์ชั่นนี้เลยนะครับ นี่หาเพื่อนเล่นได้ง่ายเลยนะครับผมสำหรับระบบนี้นะ มาดูกันที่ระบบเด่นๆกันบ้างดีกว่านะครับผมเวอร์ชันนี้เนี่ยจะมี เป็นระบบ Story Mode ด้วยนะครับซึ่ง Story Mode เนี่ยเราจะตะลุยนะครับผมประจนภัยในด่านต่างๆเนาะแล้วก็จะมีบอสให้เราไปเต้นสู้ด้วยนะฮะ นี่ก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆเนาะ นี่ เห็นไหมมีให้เล่นเป็นอันนี้คือการเล่นคนเดียวเนาะการเล่นคนเดียวนะครับผม นอกจากการเล่นคนเดียวแล้วเนี่ยก็จะมีระบบการเล่นกับเพื่อนๆนะครับกด play ตรงนี้ได้เลยนะนี่ Dancing Hall นะครับ ใน Dancing Hall เนี่ยก็จะมีห้องหลากหลายให้เราเข้าได้เลยเนาะ หรือว่านี่จะมีเดทด้วยนะครับผมกดที่ dating เนี่ยก็จะบอกเลยว่าเอ้ยเราต้องการแบบคนอายุเท่าไหร่ภูมิภาคอยู่ประเทศอยู่จังหวัดไหนชอบแบบไหนนะครับผม แล้วก็ทำการเข้าห้องได้เลยนะครับผม นี่เห็นไหมอย่างเช่นผมเห็นเอ้ยคนนี้เต้นคู่นะครับเห็นไหมมีโหมดเล่นหลายโหมดมากนะครับโหมดการเล่นเนี่ยต้องบอกว่าเยอะครบครันเลยทีเดียวนะครับผมใช่มีทั้งโหมดแบบเต้นคู่เต้นนู่นเต้นนี่เต้นนั่นเยอะไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมเข้าดูนะอันนี้คือเต้นแบบเต้นคู่นะครับอุ้ย นะฮะ นี่เห็นไหมแล้วก็สามารถพิมพ์พูดคุยได้เลยนะฮะ สวัสดีค่ะเห็นไหมเขาทักทายผม ตามไป นี่ครับผมหัดเล่นครับนี่ก็ไปบอกเขาสามารถพิมพ์แชทกันได้เลยนะครับก็สามารถหาคู่เดทหรือเราจะหาเพื่อนเล่นเกมก็ได้นะไม่จำเป็นต้องหาคู่เดทหรือหาแฟนนะ เห็นไหมดีนะครับผมดีนะ นี่แล้วก็เพลงเนี่ยเราจะ random เพลงหรือให้เลือก เรียงให้เลือกไปเลยก็ได้นะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่ามีกลิ่นอายของเวอร์ชัน PC อยู่นะครับผม การเต้นในห้องเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูระบบแฟชั่นกันหน่อยดีกว่านะครับ ระบบแฟชั่นในเกมนี้ ต้องบอกว่าเป็นระบบแฟชั่นที่สวยสวยเลยนะครับเข้ามาตรงที่ shop นะครับเนี่ย avatar shop ตรงนี้เลยนะ นี่เห็นไหมการแต่งกายเนี่ยมีหลายรูปแบบมากๆเยอะจริงๆนะครับนี่เห็นไหมเราจะแต่งเป็นแบบเอ้ยแบบไหนเอ้ยชอบแบบนี้ว่ะ แบบผู้ชายมีหนวดนิดนึง <laughs> เป็นไง ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนี่เดี๋ยวเปลี่ยนทรงผมกันหน่อยเป็นหนุ่มหมวกฟาง นี่เห็นไหมเท่ไหมเท่นะครับ ไหม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเป็นชุดเปลี่ยนได้หมดเลยนะเปลี่ยนได้แทบทุกอย่างเลยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวจะเอาดีเจบูธมาตั้ง เป็นไง โคตรเท่นะครับ ดูตัวมีสง่าราศีสามารถไปจีบสาวได้เลยเอ้ยไม่ใช่สามารถไปหาเพื่อนเด่นๆได้เลยนะครับผม <laughs> ถ้าผมซื้อพวกนี้หมดนี่คือน่าจะโอ้โหสาวติดตึมอ่ะดูแล้วน่าจะสาวติดตึมนะครับ นี่เห็นไหมแฟชั่นค่อนข้างเยอะนะครับ แฟชั่นเยอะมากแฟชั่นเยอะมากนะครับแล้วก็จะมีพวกอย่างอื่นด้วยนะอย่างเช่นแบบพวก item shop ต่างๆเนาะที่จะทำให้เราเนี่ยมีกล่องสุ่มนะครับผมกล่องสุ่มนี้กล่องฟรี นะนี่ไหม ปึ๊บนี่นะฮะ มีกล่องสุ่มฟรีกล่องสุ่มจ่ายตังอะไรอย่างเงี้ยนะครับค่อนข้างเยอะนะครับเยอะนะระบบค่อนข้างจะสมัยใหม่เนาะมีการสุ่มกาชาหมุนรูเล็ตอะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยนะครับการแจกของเนี่ยต้องบอกว่าเยอะเหมือนกันนะครับ เล่นแป๊บเดียวเนี่ยแจกของมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราพาไปลองเต้นกันดูหน่อยปะล่ะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับเวอร์ชันนี้นะต้องบอกว่าการเต้นของเกมนี้เนี่ย มันมีค่อนข้างจะหลายปุ่มนะครับผมหลายปุ่มแต่เบื้องต้นเนี่ย2ปุ่มหลักๆเนี่ยมีแน่ๆแต่มันมีปุ่มเฉียงด้วยอะดิแต่ถ้าเล่นในมือถือเนี่ยไม่ยากนะแต่ถ้าเล่นใน PC เนี่ยค่อนข้างจะยากนิดนึงเดี๋ยวผมจะพาไปดู Story Mode กันหน่อยดีกว่านะครับผมนี่ก็จะได้ของรางวัลต่างๆนะStory Mode เนี่ยอย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับ การลง Story Mode เนี่ยก็จะเสีย stamina เนาะ แต่เสียไม่เยอะนะครับผมเขาแจก stamina มาเยอะอยู่แล้วนะครับ นี่กด play ได้เลยนะครับ เพลงก็มีเพลงให้เราเลือกเล่นมากมายเลยนะครับผมไม่ได้มีเพลงแค่แบบเพลงเก่าๆนะเพลงใหม่ก็มีแบบมี add เข้ามาตลอดเลยนะครับผมเนี่ยระบบการเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะนี่เห็นไหมจะเป็น4ทิศนะครับตอนนี้นะ ปึ๊บ มิดไปแล้ว1ครับผม โทษทีฮะผมลืมไปว่ามีแค่2ไม่ได้มีแค่2ปุ่มนะเพราะตอนแรกที่เราเล่นเกมเนี่ยมันจะมีแค่2ปุ่มครับแต่พอเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมี4ปุ่มให้เราเล่นครับผม ใช่มันจะมีถึง4ปุ่มเลยครับ นี่เห็นไหม perfect นะครับผมไม่ธรรมดานะฮะไข่นุ้ยเนี่ย เนี่ยแต่เล่นในมือถือผมคิดว่าน่าจะง่ายกว่านี้นะพอดีว่าผมแบบ ผมเล่นในคอมนะครับผมก็เลยอาจจะดูยากๆหน่อยอาจจะเดี๋ยวก็คุ้นชินนะครับอาจจะคุ้นชินไปเองนะ นี่ สนุกสนุกครับผมใครที่ชอบเกมเต้นอยู่แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าเกมนี้สนุกมากๆนะครับเหมาะสำหรับวัยพวกเราเนี่ยยุค 90 เนี่ยนะครับที่คุ้นเคยกับ Audition เป็นอย่างดีใช่ปะ นี่เป็นไง กดแม่นเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยผิดถ้าผิดเนี่ยกดต่อไปเลยนะอย่าพยายามไปกดปุ่มเดิมนะครับผม เนี่ยเป็นไงนี่ perfect ก็มานะฮะ นี่ สนุกสนุกครับสนุกสาวเยอะมากที่สำคัญเนี่ยสาวโคตรเยอะครับ เยอะจริงๆเยอะจริงๆแต่ว่าต้องบอกว่าผมเนี่ยคือแบบผมไม่ค่อยแต่งตัวไงเป็นคนแบบติดดินนะฮะก็เลยใส่เสื้อยืดมาลงสนามนะฮะ สาวอาจจะชอบคนแต่งตัวคุณต้องแต่งตัวหน่อยนะถ้าเกิดจะมาเล่นเกมนี้เนี่ย แต่ถามว่าไม่แต่งตัวเนี่ยเล่นได้ไหมเล่นได้เหมือนกันนะครับผม แต่แต่งตัวแล้วดูมีสง่าราศีไงเหมือนชีวิตจริงนั่นแหละเนาะ หรือว่าลองไปลองดูแบบไปจับคู่กับห้องสาวๆหน่อยไหมอันนี้คือโหมด story นะ สามารถเล่นผ่านได้แล้วก็รับของรางวัลได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูโหมดแบบเต้นกับสาวๆหน่อยดีกว่าเนาะเอ้ยเผื่อจะมีคนเต้นกับเรานะฮะ นี่ เต้นคู่เต้นคู่มีผัวอะไรไม่รู้นะฮะ นี่อะไรเนี่ย player หรอเอ้ยไม่เอาไม่เอามันเชิญเพื่อนได้นะครับ Dance Battle Dance Battle เราเอาเต้นคู่ไหมล่ะ เต้นคู่ไหมล่ะ อันนี้ full คืออะไรอ่ะ full คืออ๋อเขาเต้นอยู่แล้วหรอ มีผัวอันนี้ <laughs> มีผัวไม่รู้อะไรนะอยากมีเมียด้วยนะฮะ อุ้ยทำไมเขาแบบแต่งตัวกันแบบแจ่มกันทั้งนั้นนะครับโอ้ยผมเขินเลยอ่ะผมแบบไม่มีคู่อ่ะเขาจะเตะผมไหมเนี่ย เฮ้ยมีคนเชิญผมนะครับมีคนเชิญผมมาเต้นนะฮะ สามารถเชิญเพื่อนได้นะครับแล้วก็นี่อันนี้คือการเต้นกับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะว่าจะมันกันแค่ไหนนะครับผมโอเค อ่ะไปอันนี้คือเต้นคู่นะครับอันนี้เต้นคู่นะเดี๋ยวเรามาดูว่ามันแค่ไหนนะครับ นี่135นะฮะความเร็ว135ดูดิไข่นุ้ยจะรอดหรือเปล่านะครับสำหรับการเต้นคู่นะครับ แล้วต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะผมห่างหายไปจากวงการ Audition นานเหมือนกันนะ ที่มาลองเล่นเวอร์ชันนี้ก็คิดถึงนะครับผมคิดถึง Audition เวอร์ชันนี้มากๆนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเต้นคู่จะมันแค่ไหนนะครับ เฮ้ยผมคู่สาวอ่ะคุณผมเขินอ่ะ ผมคู่สาวอ่ะคุณอ๋อมี2ปุ่มโอเค อุ้ยเร็วมากเร็วมากเร็วมาก เร็วมากเร็วมากคุณ เอ้ยแต่ว่าเสียงเพลงนี้ผมอาจจะเปิดให้ฟังไม่ได้นะเพราะมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับขอไปด้วยนะครับ อุ้ย bad อ่ะชิบหายแล้ว อุ้ยเขา perfect อ่ะคุณ อุ้ยเขา perfect รัวๆเลย ตายแล้วตายแล้วเขิน อุ้ย เฮ้ยแล้วเล่นยังไงวะเนี่ย เล่นยังไงอ่ะ ทำไมเขามือไวแบบไวจริงๆอะครับ คือแบบต้องโอ้โหต้องฝึกเล่นเยอะอะไข่นุ้ยดูแล้วอะ ติดครูตลอดเลย โอ้กดไม่ทันเลยหรือว่าเป็นเพราะเราใช้คีย์บอร์ดต้องเล่นอาจจะเล่นด้วยมือถืออาจจะง่ายกว่านี้หรือเปล่า โอ้ bad อีกแล้วแต่ยังดีที่ไม่พลาดครับ โอ้ โอ้ยมิด <laughs> เขินเขินเลย เขินเลย เขินเลยคุณโอ้ยผมเขินผมเขินเฮ้ยนี่ยากไปครับอันนี้ยากไปครับ ผมยืนนี่อยู่คนเดียวเลยคุณผมเขินโอ้ ตายแล้วตายแล้วเขาหมุนกันแล้วผมไม่หมุนเลยหมุนด้วยหมุนด้วย หมุนด้วยหมุนด้วยแล้วกันหมุนด้วยแล้วกันหมุนด้วยแล้วกัน หมุนด้วยแล้วกันหมุนด้วยแล้วกันหมุนด้วยแล้วกันเริ่มต่อติดแล้วเริ่มต่อติดแล้ว เอาดิเอาดิเอาดิ เอ้ยเรียบร้อยไข่นุ้ยโอ้ เฮ้ยเขินนิดนึงแหละผมว่าน่าจะเขินนิดนึงแหละ ขอเป็นคู่รักได้ด้วยเขิน เฮ้ยขอบคุณนะครับที่ให้เล่นนะครับผมขอตัวก่อนแล้วกันนะผมเขินนะฮะ ออกไปก่อนดีกว่าขอออกไปทำใจก่อนนะครับไปหัดเล่นก่อนนะฮะ โอเค ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าเล่นนะ เล่นไปเรื่อยๆนะครับผม ค่อนข้างจะเล่นไม่ยากนะครับเพราะมีเพียงแค่2ปุ่มแล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะมีแบบ4ปุ่มด้วยนะอย่างที่ผมลองให้ดูโหมด story นะครับ ก็เป็นเกมที่อย่าลืมมาเล่นกันนะครับใครที่ชอบแนวเกม Audition เกมเต้นอยู่แล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับผมมาโหลดที่ใต้ลิงก์ description เลยนะครับผมขอบคุณนะครับที่มารับชมกันนะไว้เจอกันนะครับขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะไปโหลดได้ที่ใต้ลิงก์ description เลยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ